เปิดซองสอบราคาไม่เป็นไปตามระเบียบทำให้ราชการเสียหาย สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้เนี่ยผมได้นำเอากรณีศึกษา ซึ่งเป็นแนวคำพิพากษาศาลปกครอง เกี่ยวกับเรื่องของการพิจารณาผลการสอบราคานะครับ เป็นคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดที่อ682/2562 กรณีก็คือยกตัวอย่างนะครับนายเฉื่อยชาเนี่ยในฐานะเป็นประธานกรรมการเปิดซองสอบราคาในการจัดซื้อเตาเผาขยะ ได้มีมติให้ห้างหุ้นส่วนจำกัดเจิดจรัสเป็นผู้ชนะการสอบราคา แต่ว่านายกเทศมนตรีตำบลเนี่ยได้มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนวินัยอย่างร้ายแรง แล้วก็กล่าวหาว่านายเฉื่อยชาเนี่ยปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเพื่อให้ผู้อื่นได้ประโยชน์ที่มิควรได้ คณะกรรมการพนักงานเทศบาลจังหวัด มีความเห็นให้ลงโทษตัดเงินเดือน 5% เป็นเวลา 3 เดือน นายกเทศมนตรีจึงมีคำสั่งลงโทษตัดเงินเดือนตามมติของคณะกรรมการพนักงานเทศบาลจังหวัด ทีนี้นายเฉื่อยชาเนี่ยก็ได้อุทธรณ์คำสั่ง แต่ถูกยกอุทธรณ์จึงได้นำคดีเนี่ยมาฟ้องต่อศาลปกครองนะครับ ศาลปกครองได้วินิจฉัยว่า เมื่อรูปภาพและแบบรูปเตาเผาขยะเป็นสำเนารูปภาพที่ได้จากการดาวน์โหลดภาพในอินเทอร์เน็ต ซึ่งไม่ใช่ภาพและแบบรูปเตาเผาขยะของบริษัทน.ซึ่งห้างหุ้นส่วนจำกัดเจิดจรัสเป็นผู้แทนจำหน่าย หรือเป็นเตาเผาขยะของห้างหุ้นส่วนจำกัดเจิดจรัส ข้อที่ไม่ตรงกันระหว่างพัสดุที่ห้างหุ้นส่วนจำกัดดังกล่าวได้รับแต่งตั้งเป็นผู้แทนจำหน่าย รายการละเอียดในใบเสนอราคาและแคตตาล็อกที่เสนอจึงเป็นข้อบกพร่องในสาระสำคัญเพราะกระทบต่อความชัดเจนของพัสดุที่เสนอแล้วก็เป็นกรณีที่เห็นได้ว่าผู้เสนอย่อมไม่อาจที่จะนำต้นฉบับมาให้คณะกรรมการเปิดซองสอบราคาตรวจสอบความถูกต้องของเอกสารและคุณสมบัติของเตาเผาขยะที่เสนอราคาได้ ดังนั้นเนี่ยการยื่นซองสอบราคาดังกล่าวจึงไม่ถูกต้องตามเงื่อนไขที่เป็นสาระสำคัญของเอกสารสอบราคา แม้ห้างหุ้นส่วนจำกัดเจิดจรัสจะได้เสนอราคาต่ำสุดก็ไม่อาจมีสิทธิ์ได้รับการพิจารณาราคาตามหลักเกณฑ์การพิจารณา การที่คณะกรรมการเปิดซองสอบราคาได้พิจารณายกเว้นให้ห้างหุ้นส่วนจำกัดเจิดจรัสเนี่ยไม่ต้องยื่นแคตตาล็อกหรือแบบรูปเตาเผาขยะนั้นจึงเป็นการไม่ปฏิบัติตามระเบียบของทางราชการและก็เป็นเหตุให้เทศบาลตำบลเนี่ยต้องยกเลิกการสอบราคาดังกล่าว ทำให้การจัดซื้อเตาเผาขยะเนี่ยต้องมีความล่าช้าออกไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงแม้จะ จัดซื้อในราคาที่ต่ำสุดนะครับแต่ถ้าไม่เป็นไปตามหลักเกณฑ์วิธีการเกี่ยวกับการเปิดซองสอบราคาเนี่ยไม่เป็นไปตามระเบียบกฎหมายนะครับถึงแม้จะเสนอราคาต่ำสุดก็ไม่สามารถที่จะ พิจารณาได้ไม่สามารถที่จะนำมาพิจารณาได้นะครับเพราะว่าไม่ปฏิบัติให้เป็นไปตามระเบียบในการเปิดซองสอบราคาเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่นายกเทศมนตรีมีคำสั่ง ตามมติคณะกรรมการพนักงานเทศบาลตัดเงินเดือน 5% ของนายเฉื่อยชาเป็นเวลา3เดือนเนี่ยจึงถือว่าชอบด้วยกฎหมายแล้วนะครับแล้วก็ศาลก็พิพากษาว่าชอบด้วยกฎหมายนะครับตรงนี้ถือว่า ไม่เป็นไปตามระเบียบกฎหมายที่กำหนดเอาไว้นะครับ